ไปเจอฉันไม่ชอบน้ำร้อนฉันไม่ชอบน้ำเย็นมานี่เลยค่ะสี่ร้อยเก้าสิบ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสอง
อืม
เนี่ย
คนเนี่ยค่ะอันนี้ชื่อชินนามอน
ชินนามอน
ใช่
อ่า
อันนี้ถูกสุดเหรอฮะ
ถูกสุด
ใช่ค่ะเริ่มที่สี่ร้อย
สี่ร้อย
เป็นเป็น
เก้าสิบ
เก้า
จ่าย
ทาง
สิบ
น้อยสุด
เป็นทางเลือก
อ่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจในอนาคต
สี่ร้อยเก้าสิบนี่กี่งวด
ถ้าบัตรเครดิตเหลือห้าสิบสี่
เอ่อห้า ใช่ค่ะ
ห้าสิบสี่
ถ้า
จากหกสิบ
อืม
จากหกสิบเหลือห้าสิบสี่ครับ
ห้าปี
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าบริษัทเขาลดให้หกเดือนก็คือแทนที่จะผ่อนหกสิบงวดก็ผ่อนแค่ห้าสิบสี่
อืม
ชำระ
งวดอ่าก็คือชำระ
ชำระ
เรียกชำระอย่าไปเรียกผ่อน
อะค่ะ อ่าแบ่งชำระอะค่ะห้าสิบสี่งวดนะคะ
อืม
ตัวนี้
เรื่องนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ห้าลิตร
ค่ะ โอเค
น้ำไม่ไหลห้าลิตรพี่กินไปกี่วัน
ห้าลิตรก็เท่ากับ แกลลอนหนึ่งอะ
ประมาณ
ใช่ไหม
เราเราดื่มน้ำเฉลี่ยประมาณคนละ
สี่จุดห้า
หนึ่งจุดห้า
อืม
ถึงสองลิตร
อาทิตย์หนึ่ง
ต่อคน
ไม่ถึงอาทิตย์หรอกหมดแล้ว
เนี่ย กรณีมันไม่ไหลมา กรณีมันไม่ไหลมา เรามีน้ำกินอย่างน้อยสามวัน
สำรอง อืม
อย่างน้อยมีสามวัน เมื่อเรากดไปใช้ปริมาณหนึ่งพอน้ำ
มันจะ refill เข้าไปไหม
ถูกต้อง
auto เหรอ
Coway ใช้ระบบน้ำ บังคับไฟ
อืม
เมื่อน้ำลดในเลเวลที่เหมาะสม เขาจะไปส่งสัญญาณให้ระบบไฟฟ้าทำงาน ดึงน้ำเข้ามากรองเข้ามาในเครื่อง
อืม
ให้เต็ม เหมือนเดิมตลอดเวลา
อันนี้เราต่อจากประปาเลยได้ใช่ไหม
ประปาโดยตรงเลยครับ
ใช่
โดยที่ไม่ต้องมีตัวกรอง
ใช่
ไม่ต้องเลยใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องถ้าค่าน้ำ
ทุกตัวเป็นการต่อตรงจากก๊อกประปา
อยู่ที่
ถ้า
เลย
ค่าน้ำก่อน
ค่าน้ำไม่เกินห้าร้อย นะครับ
อ่าแล้วก็ขอเบรกนิดนึงเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าถ้าผ่อนด้วยบัตรเครดิตนะนะคะมันจะลดหกเดือน
อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการตัดบัญชี
เดบิต
ลดแค่อาเดบิตลดแค่สามเดือนก็คือแบ่งชำระไปห้าสิบเจ็ดงวด
เอ่อนิดหนึ่งครับ คำว่าเดบิตในที่นี้เนี่ย
ค่ะ
คือเงินสดเราไง
อ่าใช่ใช่
ต้องบอกว่า
เขาจะตัดบัญชีค่ะ
มันคือ การสั่งซื้อด้วยการหักเงินชำระผ่านบัญชีธนาคาร
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีบัตรเดบิตมาทำ
จากแบงก์เราก็ได้
ต้อง
book bank
ใช่ เราเราต้องเอา book bank statement หนังสือรับรองเงินเดือน
อืมอืม
ส่ง verify
ใช่
นะครับ ถ้ามีหนังสือรับรองเงินเดือนเป็นพนักงานประจำ
เอ๊ะถ้าถ้าเขาเขาจ่ายเป็นเงินสดนะ
เอ่อคือทางบริษัทเขาจะหักบัญชีเรา
ไม่ได้นะ
เขาจะหักบัญชี
อะค่ะ หักหักจากบัญชีเงินฝากของเรา
เพราะเป้าหมายเราต้องการให้ผ่อนไม่ต้องการให้ซื้อเงินสด
ถูก
ใช่ค่ะใช่อ๋อมีค่ะมีค่ะมี
ก็ก็อยากซื้อก็ได้ อยากซื้อเราก็ไม่ว่า
มีค่ะมันมีเขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจรายหนึ่งปีก็มี
อ๋อ
หนึ่งปีกับสามปี
บางคนไม่อยากเป็นหนี้ยาวไง
สามปีก็มีใช่ค่ะใช่
อ่าแต่วันนี้อย่างที่ผมเรียนนะ เดี๋ยวลงลึกๆเชื่อไหม
อ่าเดี๋ยวค่อยลงลึกเดี๋ยวเราดูเรื่องของ Product ก่อน
ผ่อนเนี่ยจ่ายน้อยกว่าจ่ายเงินสด
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะผมจะเล่า เดี๋ยววันมันจะเล่า
อ่าโอเคค่ะ
เคยคำนวณกันแล้ว
อ๋อ
ไปซื้อแพ็กเกจสามปี จ่ายทีเดียว กับซื้อแบ่งชำระห้าปีด้วยบัตรเครดิต จ่ายน้อยกว่า
แสดงว่าเป้าหมายต้องการให้ผ่อน
ห้าปีจ่ายถูกกว่า
คนไปคิดเอาว่า ก็ก็โทษเขาไม่ได้เนื่องจากว่าอะไร ของเงินผ่อนเขาจะรู้สึกว่าถูกบวกดอกเบี้ย
เสียดอกเบี้ยด้วยอืม
อืมใช
มันจะต้องแพงมันต้องซื้อเงินสด
่
กับโคเวไม่กินครับ
ที่นี่ไม่คิดดอกเบี้ยใช่ไหม
ไม่คิดอันนี้ไม่คิดไม่คิด
คิดหนักด้วยนะ
อย่างที่ผมเรียน มีอย่างที่ไหน
ไปบวกค่าสินค้าแล้วก็บวกดอกเบี้ยอีกนะ
แบ่งแบ่งรายเดือน แบ่งรายเดือนแล้วมันจ่ายน้อยกว่า ใช้งานห้าปี
อืม
จ่ายน้อยกว่าสามปีพี่
แสดงเขาไม่คิดดอกเบี้ย
เขาไม่เอา
ใช่ค่ะ
เขาไม่ต้องการเขาขายต้องการขายสินค้า
ก็ขายเครื่อง
เขาต้องการให้คุณได้ใช้
อืม หายาก
เขาต้องการให้คุณแบ่งชำระ ไม่ให้คุณต้องเป็นภาระอะไร
อืม
พี่มีที่ไหน ผ่อนถูกกว่าจ่ายเงินสด และไอ้เงินสดสามปี ไอ้นี่ห้าปีถูกกว่า บ้าเปล่า
เออ
อ่า
เป็นไปแล้วกับโคเว
ใช่
คือโคเอมีตังค์ไง
ถูก
นะ
<laughs> โอเค งั้นผมพามารุ่นถัดมานะครับ
โอเค
เรามาตัวเล็กตัวนี้ครับ